โอเค
ผมโอเควะ
อ่ะโอเค ม่อนนะ
โอ้
อ่ะ
โอ้
มุมเดี๋ยวละ อ่ะ สื่อมวลชนนั่งมาดีได้สมัครกันครับ
สื่อมวลชนก็ไม่ถ่ายรูป
มันฮ้อนใจไป
ปัจจัยจะเชิญสื่อมวลชนหายไปไหนหมดแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
อาจารย์นาฬิกาเหรอ
เจ้า
อาจารย์ลูกีฬา
ตาด้วยนะ ฮะ
เปิ้ลมันมีบริจาคอะไรก็ครีมกันแดดให้ครับพิธีกรครับ
สันแบกสันแบกอะไรแบก
อันต้องแบกมาของเหรอ ตอนนี้ปีนี้มาหวันเนาะ
ตอนนี้แต่ละสีนะอาจารย์สกุลดูแล้ว มีทีเด็ดอะไร
แล้ว
งัดออกมาให้หมด
งัดมาครับพี่สแตนครับ
งัดออกมาเลย
สแตนนี่ลดหายใจครับหายใจลดต้นคอครับ
พอเราตอนนี้นะเชียร์วงลีสีชมพูอ่ะ ประกาศอะไรครับ
โอ้
คาถาวิ่งผลัดอยู่ที่ใครนะคะเอาไปคืนด้วยสีทองนะคะคาถาวิ่งผลัด ใครที่ยึดคาถาไปเอามาคืนที่สนามแข่งขันก่อนนะคะตอนนี้ไม่สามารถจะวิ่งได้เนื่องจากว่าคาถาหาย
คาถามีคาเดเอาไม่เศร้าให้หมด
เดี๋ยวไม่แบบนี้ เอาสาทำส้มตำเลย ไป นักเรียนคนไหนที่เอาคาถาไปนะคะเอามาคืนด้วยนะคะ
รายการต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการที่131วิ่งผ่าน ท่าน มีพวงสีชมพูอ่ะฮะ อะไรเนี่ยขบวนผีบ้าลูกคนใดมาเนี่ย อ่ะยืนดีๆถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอีละ น้ำมอบไปแล้ว มอบเลย
รายการต่อไปเป็นการมอบเหรียญรางวัลวิ่ง 1,500 เมตรชาย น้องดีมทีมมานี่ลูก
ช่องวิ่งที่1สีเขียวช่องวิ่งที่2สีชมพูช่องวิ่งที่3สีฟ้าช่องวิ่งที่4สีแดงและช่องวิ่งที่5สีม่วงนะครับ
วิ่งเหรอ สู้สู้
รายการต่อไปนะครับเป็นการวิ่งรายการที่128วิ่งผลัด4คูณ100 เมตรม.1 หญิงช่องวิ่งที่1คณะสีเขียวช่องวิ่งที่2สีชมพูช่องวิ่งที่3สีฟ้าช่องวิ่งที่4สีแดงและช่องวิ่งที่5สีม่วงครับ ขอความกรุณาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากลู่วิ่งด้วยนะครับ
ติดตั้งกับมึนแล้ว
ขอความกรุณานะครับนักเรียนที่อยู่บนลู่วิ่งนะครับขอความกรุณาวิ่งผลัดนะครับ อย่าลงลู่วิ่งนะครับ
เคลียร์ลูกนะคะสัญญาณเคลียร์ลูกปล่อยตัวนักกีฬาค่ะ ไปแล้วนะคะปล่อยตัวนักกีฬาแล้ว4 คูณ 4 คูณ 1 คูณ 2 คูณ 4 4 คูณ 4 4 คูณ 4เนี่ยมันยังไม่ต้องมาเปลี่ยนไม้นั่นแหละ